ลำพูนก่อนครับที่จังหวัดลำพูนเนี่ยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการชุมชนยั่งยืนแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรครับ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญรักษาราชการแทนเลขาธิการปปส.และคณะได้มีการตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดลำพูนนะครับโดยมีนายโยธินประสงค์ความดีปลัดจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนายประเชิญสมองดีนายอำเภอบ้านโฮ่งหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนให้การต้อนรับครับและให้ข้อมูลรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะซึ่งได้มีการเน้นย้ำว่าปัญหายาเสพติดมีหลากหลายมิติทุกฝ่ายต้องร่วมมือร่วมใจกันจะเป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ไขปัญหานี้จากสังคมไทยครับ
จากนั้นค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมการดำเนินงานและพบปะผู้ที่เข้ารับการบำบัดรักษายาเสพติดด้วยการปรับเปลี่ยนทัศนคติปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตตามแนวทางการสร้างชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนที่บ้านแพะโป่งหมู่แปดตำบลเหล่ายาวอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนพร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนอีกด้วยค่ะ
โดยที่ชุมชนบ้านแพะโป่งตำบลเหล่ายาวอำเภอบ้านโฮ่งนะครับมีประชากรประมาณหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนประสบปัญหาในการแพร่ระบาดยาเสพติดในชุมชนจนก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการลักขโมยการทำลายทรัพย์สินของทางราชการและการทะเลาะวิวาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชุมชนได้มีการเริ่มดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืนแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรสามขั้นตอน สิบเก้า ข้อเริ่มตั้งแต่กระบวนการค้นหาผู้เสพนำไปสู่ระบบการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสร้างงานสร้างอาชีพและปรับทัศนคติของคนในชุมชนด้วยนะครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร
อืมครับ
ได้เป็นรูปธรรมแล้วก็แก้ไขปัญหานี้ในระยะยาวด้วย
อ่า